Kick.
ครับสวัสดีครับผมพีเตอร์ Channel RL นะครับขณะนี้อยู่ที่นะฮะ อำเภอเขาชัยสนนะครับ เอฟ ซี มาอยู่ที่ร้าน เค อาร์ อะไหล่นะครับของช่างบ่าวนะครับ พัทลุงนะครับก็จะมีการซ่อมปะเปลี่ยนยางนะฮะมอเตอร์ไซค์นะครับทุกอย่างเลยนะ เอฟ ซี ก็จะอยู่ตรงข้ามกับบริษัทตั้งใจกลการจำกัดนะ เอฟ ซี ก็อยู่บริเวณนี้เลยนะฮะ เอฟ ซี ขณะนี้ช่างบ่าวก็อยู่ที่ร้านนะครับ เอฟ ซี ก็กำลังทำ เบาะนะเสริมเบาะกันได้นะครับที่นี่นะที่เดียวนะ อ่ะมาดูเลยนะครับก็จะเสร็จแล้วนะ อืม อืม นี่เบาะนี่เบาะอะไรครับนี่
เวฟร้อยสิบไอครับผม
เวฟร้อยสิบไอครับนี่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 เก่านี่เก่านะมาเปลี่ยนใหม่นะ
ครับ ผ้าเก่าครับมันขาด
นี่นะแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่นะโอ้โหนี่ฮะใกล้จะเสร็จแล้วนะเอฟ
ก็เย็บเปลี่ยนหนังใหม่
ซี เวลานะไม่ถึงสิบนาทีนะครับเสร็จแล้วนะฮะเป็นการเสริมเล็กน้อยนะที่ตำแหน่งนี้ส่วนมากจะไปบ่อยนะ
ใช่ครับน้ำหนักมันจะกดอยู่บริเวณนี้แล้วมันจะดึงจนผ้าขาด
แล้ว แล้วก็มีการ อ๋อโอเคมีการเสริมเล็กน้อยแล้วก็นะ
ครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าใหม่เย็บใหม่
อ่า สำหรับวัยรุ่นที่จะมีแบรนด์ต่างๆนะแล้วแต่สั่งได้ที่ร้านนะ เอฟ ซี
ครับ
นะเนี่ยเป็นเทพนาทรอะไรนาทรแล้วแต่นะ เอฟ ซี ทุกคนนะได้หมดเลยนะเฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับวันนี้ก็มาดูนะครับคันนี้นะ ก็มีการซ่อมนะในเวลาที่นะฮะ ลูกค้าก็เอามาใช้บริการนะเห็นว่าจะมีช่างนะเนี่ยหลายคนนะที่ช่วยมาเน้นนะครับในการที่จะซ่อมนะก็เวลาก็ตามคิวนะฮะ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่รู้จักสามารถ ทักมาได้ครับที่นะครับ Facebook นะครับช่างบ่าวพัทลุงนะครับแล้วก็จะมีเช็คอินร้านนะครับสามารถเช็คอินได้นะครับแต่มองแล้วก็กลับ
ช่างบอก
สามารถส่ง
Google Map ก็ได้
Google Map ก็ได้นะพิมพ์คำว่า เค อาร์ ซี อะไรนะ
ร้านร้าน เค อาร์ ซี อะไร
นี่นะครับก็จะมองเห็นนะมาตาม เค อาร์ ซี เลยนะ เอฟ ซี นี่ก็จะได้
ใส่ Google Map มาได้เลย
ใครไหนอยู่ใกล้บ้านก็มาได้เลยนะครับ ก็คันนี้มีการถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ยแล้วก็มีการ เปลี่ยนผ้า
ผมบอก
เปลี่ยนผ้าเบาะผ้าเบาะนะ เอฟ ซี ก็เสร็จแล้วภายในแป๊บเดียวนะไม่ถึงสิบนาทีนะ จากช่างบ่าวนะฮะ เอฟ ซี แล้วคันนี้คันนี้ทำอะไรล่ะ นี่ครับจ้างอีกคนนะครับ เอฟ ซี คันนี้ทำอะไรครับ
ผู้ช่วยครับผู้ช่วย
ผู้ช่วยส้มเอาส้มนะขันให้มันโอเคโอเคนะ
เช็คระบบไฟ
เช็คระบบไฟนะครับทุกอย่างนะฮะอืม ที่นี่ก็มีอะไหล่พร้อมนะครับ เอฟ ซี สามารถสั่งได้นะครับสั่งจากช่างบ่าวได้เลยนะฮะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนครับที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะครับสักวันจะเป็นร้านของท่านนะครับ นี่ แล้วก็สามารถดูข้อมูลข่าวสารได้ครับใน
ชมรถเก่งหน่อยไหม
นี่ฮะ ช่างบ่าวก็มีรถแข่งของประจำตัวของตัวเองนะเฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ครับหมวกสวยๆนะครับจากสปอนเซอร์นะให้มา นี่ก็อะไหล่พร้อมนะนี่อะไหล่นะแต่ว่าเฉพาะส่วน ส่วนนะฮะนิดหนึ่งนะจังหวัดอะไรครับจังหวัดพัทลุงนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ เอฟ ซี ก็อยู่อำเภอเขาชัยสนนะครับนี่ ใช้เบาะนะเจริญผลนะครับ เอฟ ซี โอ้โหดู คราวนี้นะคงจะเจอกันแน่นะที่ใน เอ็น จี โอ นะครับวันที่สิบสามนี้นะครับ เอฟ ซี เจอกันนะที่สงขลาสปีดเวย์นะครับ สุดๆเลยนะฮะรุ่นนี้นะฮะ โอ้โห นี่ มาดูนะฮะนี่เจริญผลนะครับเจริญผลนะฮะ เจ อาร์ พี Racing นะฮะ เอฟ ซี แล้วก็นี่ชุดนี้เลยนะครับใช้ ดุมล้ออะไรเนี่ยโห เอกนะครับเอกเด เค อี เค อะไรเนี่ย เอ อี เค นะครับ ทั้งกับหัวขับหางนะครับเอก เรซซิ่งนะ เอฟ ซี ดุมล้อดุมล้อของเขานะ ผมอยู่แม่ขีเอา แม่ขีก็สามารถเชื่อมาใช้บริการได้นะครับอยู่ใกล้ๆกับแม่ขีครับเมื่อกี้ผมก็ผ่านแม่ขีมานะไม่ว่าจะมีไม่ทราบว่าจะมีร้านช่างอะไรบ้างนะผมจะได้แวะเข้าไปด้วยนะ เอฟ ซี วันนี้ก็เลยผ่านมานะที่ อำเภอเขาชัยสนนะครับก็มาดูรถคันนี้นะ ทรง ทรงต่ำนะ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องสอบถามเจ้าเจ้าของก่อนนะครับคือว่าช่างบ่าวนะครับพัทลุงนะ แต่ว่าได้ข่าวว่าร้านของ สวัสดีครับน้องคอลิฟนะครับนะครับที่ช่วยดูแลนะขณะที่ผมอยู่นะครับ อำเภอนะครับ เขาชัยสนนะครับมาดูคันนี้นะคันที่ เจอกันแน่ครับในสนามสปีดเวย์นะฮะ นี่เป็นแบรนด์ของลิ้มกระทุ่มแบนนะครับขอบคุณครับที่อุตส่าห์ให้และเสื้อมาสามารถที่จะโทรหา มาไม่ถูกครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ช่างบ่าวนะฮะ การันตีความ ความเร็วในสนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนบนท้องถนนนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะลิ้มกระทุ่มแบน นะที่ให้เสื้อผมมาใส่นะครับในงาน นะอ่าในการแข่งขันนะครับ ก็ใต้คลิปจะมีสปอนเซอร์ต่างๆนะก็จะมีการนี่ฮะ คันนู้นคงจะรออยู่นะครับรอด้วยนะฮะ เอฟ ซี เอาละ มันสั่นเล็กน้อยนะเพราะว่าผมไม่มีตัวกันสั่นนะ นี่ โอ้โหดูนะ ส่งช้าๆแล้วกันนะ มีชุดนี้ฮะ โหลดต่ำๆเลยนะดูนะกี่ข้อนะกี่เซนนะสิโหลดไปนะ นี่แล้วก็ อันนี้ใช้ล้อนะคิงกุนะคิงกุ อลลอยนะแข็งกว่าอลูมิเนียมนะซีนี่คิงกุนะฮะ อลลอยนะ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะแข็งกว่านะซี นี่ พามาดูที่ร้านแล้วพามาดูนะ จุดที่ทำให้ช่างบ่าวนะครับมี ความดังขึ้นมาก็คือคันนี้เลยนะซี นี่ นี่นะครับ ก็ เจอกันแน่ครับในงาน เอ็น จี โอ วันที่ สิบสามนะกันยายนนี้นะครับ เอฟ ซี นี่นะช่างบ่าวพูดอะไรบ้างเอาเรามาอยู่ฝั่งนี้หน่อย
ครับผม
คนไหนที่มาไม่ถูกบอกหน่อยเลย
ก็ตัวร้านตั้งอยู่ในเขตเทศบาลอำเภอเกาะชัยสนนะครับ ถ้าว่าจะเดินทางมาก็ใช้ Google Map มาได้เลยครับพิมพ์ว่าร้านเกียร์ที่อะไร
อืม
ก็สามารถนำทางมาโดยระบบ
อืม
จี พี เอส ได้เลยครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะก็คือ
ครับผม
ไอ้แล้วเขาไอ้บ่อน้ำร้อนอยู่ไหนก่อนถึงใช่ไหมร้านร้านก่อนถึงไหมหรือว่าไงบอกหน่อยแล้ว
บ่อน้ำร้อนจะ มันจะอยู่ถัดจากนี้ไปอีกนิดนึงครับ
อยู่ตรงไหนก็คือทางเข้ามานะสมมติว่าคนที่มาทาง
แล้วก็เลี้ยวแยกเข้าไปมาจากสามแยกเกาะชัยสนแล้วก่อนจะถึงร้านเลี้ยวแยกไปแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงปิดปรับปรุงอยู่ครับกำลัง
สามแยก อ่า โอเคก็คือสรุปว่า
ซ่อมบำรุงอยู่
ถ้ามาที่นี่ที่ร้านนี้นะ เอฟ ซี นะต้องเลยมาจากสามแยกใหญ่ก่อนนะแล้วก็จะมีทางเข้าไปบ่อน้ำพุร้อนนะแต่ว่าเราก็เลยมานะจะมีโค้งอยู่นะก็คือเข้าในหมู่บ้านเข้าใน
เขตเทศบาล
อำเภอนะเทศบาล
ครับผม
ก็ถือว่าจะเจอร้าน
แล้วก็แยกออกจากนี้นิดนึงก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนเป็นที่ท่องเที่ยว
โอเคนะฮะก็คือมาถูกต้องนะ เอฟ ซี แล้วคันไหนที่จะมีการแข่งขันคันไหนที่ช่างบ่าวจะเอาลงไป
ก็หลักๆน่าจะเป็นคันนี้ครับผมอ่าเป็นเว้นครับผม
คันนี้ แว้นนะฮะ
ครับผมโอ้ชักห้าเว้น
หกชักห้าแว้นนะครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะ
ครับผม
ก็คนไหนที่ต้องการนะความเร็วก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้นะครับเฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับ
ครับผม
เอฟ ซี
ใช่ใช่ครับไม่สนับสนุนบนทางหลวงครับผม
จะสั่ง ใช่ใช่ใช่ครับอะไรพร้อมครับสามารถสั่งได้เลยนะเอฟ
หรือไม่ก็ทัก
ซี
Facebook เข้ามาได้เลย
ใช่ใช่
พิมพ์ว่าช่างบ่าวพัทลุงก็จะเจอทักทายกันมาได้เลย
อืม อ่านะไม่มีปัญหานะสามารถตอบเวลาตลอดเวลาได้ เอฟ ซี ขอบคุณนะครับอ้าวที่ร้านก็ทำนะ basic ต่างๆก็ครบครัน
งานซ่อมทั่วไปหน้าร้านก็รับบริการอยู่ครับ
ซ่อมทั่วไปนะ นี่นะฮะ โอเคนะครับแล้วมีเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรตัวแทนของลิ้มกระทุ่มแบนด้วยนะครับเอฟ
ครับผมจำหน่ายอะไรของลิ้มกระทุ่มแบนครับเป็นตัวแทนหลัก
ซี นี่ ก็ขอบคุณครับเอ่อที่ให้เสื้อผมมาใส่ผมก็ยังใส่อยู่นะเห็นเรื่อง <laughs> ยังใส่ในสนามอยู่นะ
ครับผม ครับผม
ก็จะมี ให้เครดิตแล้วแล้วคือคนไหนที่ให้เสื้อผมมาผมจะให้เครดิตแต่บนเสื้อข้างล่างนะ เอฟ ซี
ครับ
ก็มีลิ้มกระทุ่มแบนมีครูมหาชัยครับมีหนูหนูลังกาทุกคนนะ
ใช่ครับ
วันเวลาเราอิสระนะครับผมอิสระนะ เอฟ ซี ไม่ขึ้นกับใครนะ เอฟ ซี ผมจะแล้วแต่ผมจะใส่อะไรผมสบายใจแค่นั้นนะฮะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจช่างบ่าวและผลงานช่างบ่าวในสนามสปีดเวย์นะ
ครับผม
ก็ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อืมโอเคสวัสดีครับ โอเค